นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับนี่ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่อง มีแฟนแต่มารู้ทีหลังว่าเขามีภรรยาแล้วจะรอให้เขาเลิกกันดีไหมมีคนมาปรึกษาว่ารบกวนปรึกษาค่ะคือตอนนี้เราคบกับผู้ชายสิงคโปร์เราทำงานกลางคืนที่นี่เขาแต่งงานแล้วแต่ภรรยาเป็นคนไทยแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะมีเหตุจำเป็นที่เขาเข้าประเทศสิงคโปร์ยังไม่ได้แต่เขาก็กำลังยื่นเรื่องพาภรรยากลับมาเราคบกันมาสักพักเกือบสามเดือนถึงรู้ว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วเขาพาเราเข้าไปนอนบ้านและที่ไม่รู้เพราะเขาไม่เคยให้โซเชียลมีเดียจนเพื่อนเขามาบอกว่าแฟนเราแต่งงานแล้วเราก็ทักไปหาภรรยาเขาและรับปากว่าจะเลิกคุยแต่เราเลิกไม่ได้เพราะเขาบอกจะเลิกกับภรรยาให้เรารอจนภรรยาเขาจับได้อีกครั้งว่าเรายังคุยกันเราก็รับปากอีกว่าเราจะเลิกคุยแต่เราก็เลิกไม่ได้จริงๆเพราะมันรักไปแล้วตอนนี้เราแอบคุยกับเขาแต่มันทรมานมากค่ะเราสามารถไปอยู่กับเขาที่บ้านได้เพราะเขาอยู่คนเดียวแต่เราไม่สามารถเปิดตัวในโซเชียลได้เพราะเขาก็ขึ้นสถานะว่าแต่งงานแล้วมันเลยเหมือนว่าไม่สามารถทำให้เรารู้สึกเป็นตัวจริงได้เลยมันรู้สึกเจ็บมากเลยค่ะเราจะทำยังไงดีใจก็อยากรอให้เขาเลิกและหย่ากับภรรยาแบบที่เขาบอกแต่เขาบอกว่าเขาจะค่อยๆเลิกกับภรรยาเพราะกลัวภรรยาฟ้องค่ะเราควรรอเขาต่อไปดีไหมคะผมคิดว่าเรื่องราวนี้เหมือนเคยเกิดขึ้นในอดีตมาแล้วแต่บริบทรูปแบบมันเปลี่ยนแปลงก็คือภรรยาตัวจริงเข้ามาปรึกษา และเขาก็บอกว่าสามีเขาอยู่ประเทศสิงคโปร์เหมือนกันถ้าเกิดสมมติผมเชื่อมเรื่องราวนี้เข้าด้วยกันและผมให้คำปรึกษานั่นก็คือเรื่องราวนี้อาจจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่แค่เราได้ยินได้ฟัง ในสองบทบาทนั่นคือตัวภรรยากับคนที่เป็นเบอร์สองในณจุดนี้ผมกำลังให้คำปรึกษากับคนที่เป็นเบอร์สองซึ่งแน่นอนว่าผมให้คำปรึกษาอย่างสิ่งที่ผมจะทำได้อย่างเต็มที่นั่นคือผมอยากจะบอกให้คุณออกมาให้เร็วที่สุดสามเดือนไม่ใช่สามปีไม่ใช่สามสิบปีสามเดือนนี้แน่นอนมันยังข้าวใหม่ปลามันมันยังเป็นจุดที่เรียกว่า honeymoon period มันคือจุดที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากที่จะไปต่อเราชอบเขาโอเคกับเขาเขามีสิ่งให้เราตามหาอยู่นั่นจึงเป็นกลลวงของสมองที่เราถูกสร้างขึ้นมายิ่งเราโหยหาความรักยิ่งเราโหยหาทุกสิ่งทุกอย่างต้องการความรักมากมายก่ายกองเราพบเจอความรักที่ไม่ใช่เต็มไปหมดเลยสิ่งแรกที่เราต้องมีนั่นก็คือหยุดตามหาความรักก่อนความรักไม่ได้อยู่ที่อื่นอยู่ที่ตัวเราเองถ้าเรารักตัวเองเป็นเราจะเจอรักที่ดีและรักที่แท้จริงนี่คือสิ่งที่สำคัญจริงๆผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเขาว่าเป็นเบอร์สองเราก็ต้องอยู่แบบเป็นเบอร์สองต่อไป บางครั้งเหมือนว่าเรากำลังฝันอยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะได้เป็นเบอร์หนึ่งผมไม่ได้ดับฝันใครทั้งนั้นผมเชื่อว่ายุคสมัยนี้มีคนเป็นเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เต็มไปหมดเลยบางคนไม่มีเบอร์ให้เรียกด้วยซ้ำแต่ยังไงแล้วก็ตามเราต้องรู้อยู่รู้บทบาทที่เราเป็นไปและรู้สถานะที่เราดำรงอยู่แน่นอนผมเชื่อว่าในลำดับขั้นของการอยู่รอดของชีวิตสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดจะไม่ต้องรู้ว่าตัวเองคือใครและอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเมื่อไหร่ก็ตามให้เรา know existence รู้ของความเป็นอยู่รู้ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ในณวันนี้มันมีเหตุผลบางอย่างที่ค้ำจุนเราอยู่อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติเราเป็นเบอร์สองเราจะไม่สามารถที่จะเรียกร้องสิ่งใดได้เลยและในความเป็นจริงเบอร์หนึ่งเขาก็เรียกร้องอะไรไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหตุการณ์นี้เราต้องเคลียร์กับฝ่ายกลางฝ่ายกลางเป็นฝ่ายที่เขาต้องตัดสินใจให้ดีที่สุดไม่ใช่เราไม่ใช่เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองหรือเบอร์อื่นๆแน่นอนคนกลางจะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำคือสิ่งใดทุกคนรู้อยู่แก่ใจต่างคนต่างรู้ว่านี่คือเกมของความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันจบสวยแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสองใจเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ความเหงาปันใจให้กับคนอื่นความสัมพันธ์นี้ไม่มีความสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนนี่คือความสัมพันธ์ที่แหลกเหลวและแตกสลายออกไปแล้วแต่เราแค่ยังมโนภาพอยู่ว่าเฮ้ยมันยังไม่เป็นอะไรฉันยังรักเขาอยู่ฉันยังรู้สึกดีอยู่ฉันคิดว่าคนคนนี้คือคนที่ฉันตามหายังไงแล้วก็ตามผมไม่มีทางล่วงรู้ว่าแต่ละคนคิดยังไงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมเจอเหตุการณ์เหล่านี้ผมจะออกมาโดยเร็วที่สุดผมจะเชื่อสายตาตัวเองผมจะเชื่อสิ่งที่ผมเห็นผมจะไม่เชื่อคำพูดใดๆทั้งนั้นนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เราต้องชัดเจนกับตัวเองรักตัวเองให้เป็นรับรู้ว่าวันนี้เราควรออกเราควรถอยเราควรอยู่หรือเราควรไปต่อเราต้องรู้ให้ชัดทั้งหมดเลยจงเลือกและอยู่ในจุดที่ใช่ในสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆไม่ใช่ว่าพอรู้ความจริงเราก็บอกว่าฉันรักเขาไปแล้วฉันจึงยอมแบบนี้ไม่โอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเราพูดแต่ว่าโอเคฉันเจอคนที่ฉันรักและฉันไม่อยากเสียเขาไปผมคิดว่าคุณไม่ได้ได้เขามาตั้งแต่แรกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องรู้ว่าเรากำลังอยู่ในเกมอะไรผมอาจจะมองความรักเป็นเหมือนเกมแต่เกมนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะมามีผู้เล่นมากมายเกมความสัมพันธ์ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแพ้แล้วเราต้องยอมรับและศิโรราบกับมันและการแพ้ในเกมความรักง่ายมากนั่นก็คือจุดเริ่มต้นเรารู้สึกไงกับเขาถ้าเรารู้สึกชอบเขาจริงๆความชอบมันจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติเขาชอบเราน้อยลงแน่นอนเขาก็จะชอบเราน้อยลงต่อไปเรื่อยๆและในท้ายที่สุดแล้วเราก็จะต้องเสียใจเพราะว่าความชอบของเราเนี่ยมันมากขึ้นตลอดเวลาแต่ความชอบของเขามันน้อยลงทุกๆวันนี่ยังเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าเราเปรียบเทียบความรักเหมือนเกมเกมนี้ตัดสินตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าเรารู้สึกไงกับคนคนนี้และเขารู้สึกไงกับเราการใช้โซเชียลเป็นตัวชี้วัดว่าคนคนนี้มีแฟนไหมแต่งงานหรือยัง แบบนี้อาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่บางคนก็ไม่ได้ลงอะไรมากนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนและอยากจะบอกว่าอย่าเอาอะไรกับโซเชียลมากเลยการลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าเราเป็นตัวจริงอย่างเดียวการลงโซเชียลไม่ได้หมายความว่าเราจะมีที่ยอมรับจากผู้คนแวดล้อมถ้าเกิดสมมติเรามาแลกกันไหมว่าคนคนนี้ได้ลงโซเชียลแต่เขาเป็นเบอร์สองคนคนนี้ได้ลงโซเชียลแต่เขาไม่เคยไปหาไม่เคยอยู่ด้วยเลยสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเราควรจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสิ่งที่เราควรจะได้รับไม่ว่าคุณจะได้ลงโซเชียลอย่างสิ่งที่เขาต้องการให้มันเป็นไปไม่ว่าคุณจะได้อยู่กับเขาอย่างสิ่งที่เรานั้นปรารถนาจริงๆผมเชื่อว่าความรักที่ดีมันมีอยู่ในสังคมถึงแม้มันจะน้อยเหลือเกินแต่มันก็ยังมีอยู่ในสิ่งที่เราพอที่จะตามหาหรือว่าไขว่คว้าหามันได้แต่ยังไงแล้วก็ตามอย่าลืมที่จะเข้าใจว่าสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคืออะไรถ้าเราต้องการให้คนลงโซเชียลถ้าเราต้องการให้เขาเปิดเผยตัวเราถ้าเราต้องการเป็นเบอร์หนึ่งจงปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เราไม่เป็นแบบนั้นอย่าเป็นทาสของอารมณ์อย่าเป็นทาสของความรู้สึกการอยู่คนเดียวไม่ตายการไม่ลงโซเชียลถ้าเกิดสมมติเรามีแฟนจริงๆก็ไม่เป็นอะไรขอแค่เพียงเขาไม่เจ้าชู้เขารักเราคนเดียวถ้าเขาเข้าใจว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันมอบให้อีกคนหนึ่งได้หรือแฟนของเราได้นั่นคือความสบายใจและความไม่เนื้อเชื่อใจผมเชื่อว่าคนที่รักเราจริงๆเขาสามารถให้ได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจ แต่ถ้าเกิดสมมติเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่โอ้โหเราต้องตามเช็คมือถืออันนี้มันคือความผิดพลาดของฉันเองที่ฉันไม่ยอมเช็คมือถือของเขาคุณต้องรีบออกจากความสัมพันธ์นั้นโดยด่วนเพราะนี่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จีรังยั่งยืนแถมคนที่เขาคบหากับเราเขาก็ย่อมไม่จริงใจอยู่แล้วเป็นทุนเดิมความจริงใจเป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีการจริงจังจะตามมาจากความสัมพันธ์ที่จริงใจก่อนจริงใจอันดับหนึ่งจริงจังอันดับสองและเรามาดูกันว่าเขาเป็นคนยังไงจริงๆในความสัมพันธ์ต่อเนื่องต่อไป ถ้าเรารู้ความจริงทั้งหมดและเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขสงบและส่งพลังอย่างแท้จริงให้เราเลือกทางที่ถูกต้องผมเข้าใจดีว่าชีวิตเรามีสิ่งต่างๆมากมายยั่วยวนเราไปหมดโซเชียลมีเดียความเหงา อายุช่วงวัยการแต่งงานที่ช้าลงการมีลูกที่น้อยลงอย่างยิ่งเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองผมเข้าใจดีว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยให้เรามีความสุขในชีวิตประจำวันแบบคนเดียวเลยการอยู่เดี่ยวเดี๋ยวนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องการที่จะอยู่แต่มันเหมือนเป็นการบังคับขู่เข็นว่าเอ้ยเราอยู่คนเดียวไปก่อนนะโลกใบนี้มันยังไม่เหมาะกับการให้เราหาแฟนหรือหาคู่แต่ผมก็อยากจะย้ำเตือนว่าการอยู่เดี่ยวมันไม่ได้หมายความว่าแย่ขนาดนั้นหรือการอยู่เดี่ยวมันหมายความว่าเราต้องชอบมันแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดสมมติเราอยู่คนเดียวเป็นหรือว่าเราอยู่แบบที่เรารักตัวเองเป็นจริงๆเนี่ยโอบกอดตัวเองได้แล้วก็เยียวยาตัวเองฮีลใจตัวเองมันหมายความว่าเราสามารถจะมีแฟนและพร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่คนเดียวอยู่เดี่ยวได้อย่างแท้จริงเราจะสามารถมีคู่ได้อย่างแท้จริงเช่นเดียวกันขอให้ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราเองขอทุกสิ่งทุกอย่างของความสัมพันธ์เริ่มต้นที่ครอบครัวของเราเองในวันนี้พ่อแม่พี่น้องเราเป็นยังไงเราเคยนึกถึงเขาดูแลเขาบ้างไหม ถ้าเกิดสมมติเราไม่เคยนึกถึงใครเลยแต่ณวันนี้คุณถูกเหวี่ยงให้คนคนหนึ่งที่เขาไม่เคยจริงใจจริงจังกับคุณมาหาคุณ แล้วคุณบอกว่าคุณรักเขามาก ผมก็กล้าบอกว่าคุณแค่หลงเขา คุณแค่อยากเอาชนะบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เคยได้มันมา บางครั้งความรักมันก็มีหลายแง่มุมหลายปมปัญหา ถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนพร่อง เป็นคนขาด เป็นคนเติมเท่าไหร่ไม่เต็ม แน่นอนคุณก็จะดึงดูดคนที่เติมไม่เต็มมาหาคุณตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไหร่ก็ตามที่คุณ fulfill ตัวเองได้อย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว หรือว่าใกล้เคียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะดึงดูดคนที่ fulfill เหมือนกัน เข้ามาอย่างที่ตัวของคุณ นั่นแหละคุณจะรู้ว่าคนแบบนี้จะอยู่กับคุณได้นาน คนแบบนี้จะอยู่กับคุณได้ตราบชั่วนิรันดร์ เพราะว่าคุณรู้ดีว่าตัวของคุณเองต้องการคนที่เติมเต็มตัวเองมาอยู่แล้ว และตัวคุณเองก็เติมเต็มตัวคุณเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนกัน ไม่มีใครต้องมาเติมให้กัน เรามีแต่มาแชร์กัน มาแชร์กลยุทธ์กลวิธีว่าเราจะรักตัวเองกันได้ยังไง ให้เราจะมาฝึกรักตัวเองกันอย่างแท้จริง ให้เราก็จะรักคนอื่นอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น สุดท้ายนี้ทั้งนี้ถูกใจหรือถูกต้องจำเป็นจะต้องเลือกสรรให้ดีๆ ไม่เช่นนั้นชีวิตเราจะถูกเหวี่ยงไปยังจุดที่ไม่ใช่ตลอดเวลา ผมเน้นย้ำเรื่องนี้บ่อยครั้งเหมือนกันว่าเราต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจ การให้เราเลือกแต่สิ่งที่ถูกใจมีผลพวงที่ไม่ดีตามมามาก อย่างเช่นเราต้องการกินเหล้าเมายา เราต้องการที่จะขี้เกียจ เราต้องการที่จะร่ำรวยโดยที่เราไม่ทำอะไร เราเจอแต่สิ่งถูกใจ เราเจอผู้ชายหล่อผู้หญิงสวย เราเจอคนที่ดีแต่เปลือก แต่ภายในนั้นกลวงเปล่า สิ่งที่เราเรียนรู้นั่นก็คือถูกใจหรือถูกต้องเป็นสิ่งที่เราต้องเลือกสรรให้ดีๆจริงๆ ถ้าเกิดสมมติเราเลือกสิ่งที่ถูกต้องนั่นก็คือคนที่มีแฟนแล้วเราไม่ยุ่ง จะรักแค่ไหน เราจะมาเลียแผลตัวเองเยียวยาหรือฮีลใจตัวเองหนักเพียงใด เราก็ต้องกลับ เราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เรายกระดับชีวิตของตัวเองขึ้นมา การ up level ของชีวิตก็คือเราต้องเจออุปสรรคขวากหนาม เราต้องเจอ experience เราต้องมีประสบการณ์ไปตี monster อะไรก็แล้วแต่ นี่แหละเป็นเกมที่เราต้องเรียนรู้ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเราต้องกลับมาที่ base camp มาที่ฐานของหัวใจของเราเอง ว่าเราต้องรักตัวเองให้เป็นมากกว่านี้ เราต้องโอบกอดตัวเองให้นานกว่านี้ ไม่ใช่ว่าจู่ๆเราไปทำสิ่งหนึ่ง หรือทำอะไรก็ตามที่เราเน้นแต่ความถูกใจ ฉันชอบเขา ฉันรักเขา ฉันคบกับเขามาตั้งสามเดือนแล้วฉันไม่อยากเสียเขาไปจริงๆ ผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติสามเดือนแล้วคุณไม่อยากไปไหน มันยังเร็วเกินไปที่คุณจะบอกว่านี่คือความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ยังไงแล้วก็ตามขอให้เราเรียนรู้ว่านี่คือประสบการณ์ที่ทำให้เราตื่นรู้ว่าเรารักตัวเองก่อนไหม และเราค่อยดึงดูดคนที่เขามารักเราจริงๆ หรือเราจะได้ดึงดูดคนที่รักตัวเองเป็นเหมือนกัน แล้วผมก็ยังมีความเชื่อลึกๆว่าคนที่รักตัวเองเป็น เขาไม่จำเป็นต้องมีเบอร์หนึ่งเบอร์สอง เขาชัดเจนไปแล้วว่าเขามีเบอร์หนึ่งแต่แรก เขาก็จะรู้สถานะของตัวเอง รู้ว่าเขาควรจะให้ใจกับคนนี้แค่ไหน หรือเขาก็จะมีความจริงใจไปเลย ผมไม่ติดในเรื่องของการมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม แต่ผมติดใจเรื่องการโกหกและปิดบัง สิ่งเหล่านี้ผมรับไม่ได้จริงๆโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเราควรที่จะมีคุณธรรมปกครองอยู่เสมอไม่ใช่จู่ๆจะทำอะไรตามใจชอบไม่จู่ๆเราจะทำในสิ่งที่เราต้องการจนเราลืมสิ่งอื่นสิ่งรอบตัวของเราไปหมดสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีและคนดีเขาไม่ทำกันจริงๆผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ